แต่แปลกเนาะ ตรงนี้เหมือนจะเป็นด้านหน้านะครับ เป็นบันไดทางเดินขึ้นนะครับ แต่ตรงนี้ไม่มีประตูครับ เหมือนจะเป็นด้านหลังนะครับ มา เดี๋ยวเดินมาฝั่งนี้ครับ โอ้ ฝั่งด้านนี้นะครับผมก็คือยังสร้างไม่เสร็จนะครับ ยังไม่มีการปูกระเบื้อง แล้วก็ยังไม่มีการทำประตูเนาะ แค่เว้นเป็นช่องไว้นะครับผม คือข้างในยังไม่เสร็จเลยนะครับผม ก็คือปู่บังบดท่านป่วยก่อนนะครับผม ก็เลยไม่ได้มีการสร้างต่อเติมนะครับ ฝั่งด้านนี้ก็จะมีพระพุทธรูปนะครับผม สาธุ ขออนุญาตนะครับ นี่ครับ ก็ดูจากด้านล่างก็จะมีคนเอาหมากพลูนะครับ เอาน้ำ เอาขันห้าขึ้นมาไหว้อยู่นะครับผม ตรงด้านในเย็นนะครับ ประตูฝั่งด้านนี้ครับ เราจะมองออกมาคือจะเห็นเป็นรูปปั้นนะครับผม นี่ครับ โอ้ย ก็บรรยากาศน่ากลัวอยู่นะครับผม ถ้ามาในตอนกลางคืนก็คืออาจจะตกใจได้นะครับ คือสถานที่แห่งนี้นะครับผมไม่ใช่วัดร้าง ไม่ใช่สำนักสงฆ์ร้างนะผม แต่เป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมนะผม ผู้ที่สร้างก็ไม่ใช่พระไม่ใช่ฤาษีครับผม แต่เป็นผู้ที่นุ่งขาวห่มขาวแล้วก็รักษาศีลนะผม ชาวบ้านจะเรียกว่าปู่พระขวัยนะครับผม หรือปู่บังบดนะครับผม ตอนนี้ก็คือปู่ท่านอายุเยอะแล้วนะครับผม แล้วก็ป่วยด้วยโรคชรานะผม ก็เลยไม่ได้มาสร้าง ไม่ได้มาต่อเติมเนาะ ไม่งั้นเจดีย์นี้ก็น่าจะเสร็จไปแล้วเนาะ เพราะว่าท่านป่วยมาหลายปีแล้วนะครับผม ก็คือปู่บังบดนะผม ท่านก็อยู่ด้านหลังนู้นนะครับผม ด้านล่างนู้นครับ ก็จะมีลูกหลานเนาะที่คอยขึ้นมาดูแลอยู่นะครับผม สถานที่แห่งนี้นะผมก็อยู่ที่ตำบลเต่างอยครับ อำเภอเต่างอย จังหวัดสกลนครนะผม คลิปนี้นะผมก็เป็นการพามาชมเนาะสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะผมที่เมื่อก่อนเคยโด่งดังนะผม ก็จะเป็นเหมือนกับที่พระพุทธเจ้าท่านได้สอนไว้นะผม ทุกสิ่งทุกอย่างล้วนไม่เที่ยงนะครับ มีเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปครับผม ขอบคุณและสวัสดีครับ